สวัสดีทุกท่าน ทดสอบทดสอบขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้มาพ้อกับครูเที่ยงนะครับคีย์บอร์ด สายแห่นะครับมื้อนี้มาลองทดสอบคีย์บอร์ดสายแห่กันนะครับ บ่ได้ไลฟ์สดทาง YouTube นานพอสมควรนะครับวันนี้มาลองเบิ่งครับ เสียงเป็นจังไดแน่ครับ มื้อนี้มาพ้อกับ Casio SA-45 นะครับ จังหวะของเงาหย่นๆครับ บ่ต้องเร็วหลายครับผม เราฟังกันอยู่ไสครับผม คอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้นะครับผมเราฟังกันอยู่จังหวัดใดเสียงชัดเจนบ่นะครับ เสียงชัดเจนกดหนึ่งให้แน่ครับผม ถ้าเสียงชัดเจนรบกวนกดหนึ่งให้ด้วยนะครับ คีย์บอร์ดน้อยสายแห่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เขามารับชมเด้อนะครับทางไลฟ์สดนะครับทางไลฟ์สด ทาง YouTube นะครับเมื่อนี้ทาง YouTube ช่อง ครูเที่ยง and ครูอ้อน Channel นะครับสวัสดีครับสุดยอดความม่วนครับสวัสดีครับผมคุณอย่างน้อนี่สุมาลิบ่ครับสุมา ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับท่านใดเขามารับชมในมื้อนี้แน่นะครับท่านใดสนใจอยากได้เป็น คีย์บอร์ดสายแห่นะครับเอาไปฝึกเล่นนะครับ มื้อนี้มี2เครื่องนะครับที่เป็น สีบอลแบบนี้จะมี SA Casio SA 75 แล้วก็ Casio SA 45 นะครับ2เครื่องนี้ราคาเท่ากันนะครับ ราคาเท่ากัน 1,690 ส่งฟรีนะครับ ใช้งานปกตินะครับ เสียง ดังชัดเจนนะครับ มี ต่อ แจ็คออกได้นะครับต่อแจ็คโฟนได้แล้วก็ มีช่องต่ออะแดปเตอร์เสียบไมค์ก็คือเอาไว้แห่ได้สบาย นะครับสำหรับ2เครื่องนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ นี่มือนี้คุณเรียกเอามา2เครื่องนะครับ2สี เมดิลี MK49 นะครับตัวนี้ 3,300 นะครับคุณเรียก บวกค่าส่ง90 บาท นะครับพร้อมหนังสือโน้ตนะครับแถมฟรีนะครับ คุ้มนะครับราคาออกอยู่ร้านก็ 3,300 แล้วนะครับคุณเรียกให้ แถมหนังสือโน้ตเล่มหนึ่งนะครับแถมหนังสือโน้ตด้วย1เล่มแล้วก็ มี ค่าส่ง90 บาทแค่นั้นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเด้อท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 081-574-7015 นะครับสำหรับเครื่องนี้เป็นของใหม่นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สีขาวกับสีม่วงนะครับเหลืออยู่สีขาวกับสีม่วง นะครับสำหรับท่านที่สนใจของใหม่มือหนึ่งนะครับหรือจะเอาเป็นของมือสองนะครับ เอาไปฝึกเล่นนะครับแต่ส่วนตัวนี้ ตัวล่างนี้นะครับเป็น Casio LK 113นะครับ113ตัวนี้61คีย์นะครับ เสียบไมค์ได้นะครับตัวนี้เสียบไมค์ร้องเพลงได้นี่เดี๋ยวลองฟังทดสอบไมค์จากตัวนี้นะครับ ทดสอบเช็คเช็ค เช็ค one two นี่ครับอันนี้คือไมค์ตัวแดงๆนี่คือไมค์ตัวนี้สายแดงๆนี่คือสายที่เสียบจาก คีย์บอร์ดเครื่องนี้นะครับนี่ฟังเสียงนะครับมันจะออก เอฟเฟกต์เล็กน้อยนะครับตัวนี้ 2,500 บาทนะครับ ตัวนี้ 2,500 บาท มีตำหนินิดหน่อยนะครับจากการขนส่งนะครับแต่ว่า ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ นะครับ แต่จะทดสอบให้เบิ่ง เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้คือเสียงจาก คีย์บอร์ดเครื่องนี้นะครับเสียบไมค์ได้นะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้ สำหรับคนที่งบน้อยนะครับงบน้อยอยากเอาไปฝึกเล่นนะครับ เดี๋ยวสิลองไล่สเกลให้เบิ่ง ไล่ chromatic นะครับ นี่ครับ61คีย์นะครับตัวนี้61คีย์มาตรฐานเลยนะครับมาตรฐานคีย์บอร์ดเลย นะครับมีจังหวะในตัวนะครับจังหวะในตัวอย่างเช่น0 7 0เสีย กดคอร์ดเพิ่มคอร์ดเข้าไป มีคอร์ดใส่คอร์ดพอ เนี่ยเอาฝึกเล่นได้ครับสำนีครับ ฝึกเล่นเพลงลูกทุ่งเก่าๆได้ช้าๆนะครับบ่ต้องเล่น ก็สิบ่ถึงกับแบบลงจังหวะได้ เปลี่ยนเสียงครับ เปลี่ยนเสียงแซกโซโฟน ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับรุ่นไว้ฝึกหัดเล่นนะสำหรับท่านที่สนใจตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ 2,500 นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ 1,690 นะครับ2เครื่องนะครับตัวนี้ 3,390 บาทรวมส่งแถมหนังสือโน้ตให้ นะครับผมแถมหนังสือโน้ตให้นะครับเด้อท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้ นะครับมักแบบใดนะครับมักราคาเท่าไหร่ก็ติดต่อเข้ามาได้ 0815747015 นะครับ 0815747015 นะครับเบอร์โทร เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็คงสิพอเพียงแค่นี้ครับเด้อพอกันใหม่นะครับฝาก กดติดตามไว้น้ำแน่นะครับเวลาที่คลิปเด้งขึ้นมาปุ๊บก็สิได้เห็นโหลดนะครับผม ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมและติดตามครับสวัสดีครับ